ลงลงนี่เลยก็มันมาตรงนี้เลยเนี่ย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวีดัสสวัสดีครับพบกับช่อง ที ที สองศูนย์ Style เช่นเคยครับ เปิดตัวมืดอีกแล้วครับ ฝนตก น่าจะไม่เห็นนะครับ ตอนนี้กำลังจะออกจากบ้านครับ เป็นเวลาตีสี่สี่สิบห้านะครับ อันนี้รอนะบิวขนของมาขึ้นรถนะครับ โอ้ฝนตกตกตั้งแต่ตีสองครับ ยังไม่หยุดเลย เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าฝนตกจะกินไหม วันนี้ไปตกบ่อลุงแจ้วนะฮะ เคยไป อี พี ต้นๆมานะครับ ก็ลอง ย้อนไปดูได้นะครับ ที่ใช้คันอ่อนตกปลา ตกไม่หยุดเลยครับ เดี๋ยวเช้าว่าจะ เดี๋ยวถ้าหน้าดินเงียบเดี๋ยวจะต้องลอยครับ ถ้าฝนอย่างนี้ เดี๋ยวไว้จับฉลากกันครับ หกโมง อีกสิบนาทีครับ นี่ก็เตรียมของเสร็จแล้วครับ นี่ก็จะนี่ก็จะเป็นผงนะครับ นี่จะเป็นนวดนิ่มนะครับผม ตกเป็น balance ครับระยะสามศูนย์ อยู่กับนบิว จับได้เบอร์หกครับ
ขับรถยึกยักยึกยักเหมือนกัน
ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วครับ เดี๋ยว รอมาลุ้นกันครับ ลุย
ลงลงนี่เลยก็มันมาตรงนี้เลยเนี่ย
โอ้ กิน มาครับแต้มแรกก็จะมา จบ ครับ ยกครับตัวเมื่อกี้ยก ยกขึ้นมา สองข้อ balance ก็ยกได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องจมอย่างเดียว
เออไม่ได้เลยเนี่ยฐานเนี่ย ฉายาใหม่ครับ เจ็ดกำแพง ฉายาใหม่เหรอ ได้จากไหนวะโอ้
เนี่ยมาด้วยกันเล่นเองเลย เออไปก็ไปด้วยกัน
กำแพง
เอออามันเองได้เลย
ได้ได้เห็นแล้วเห็นแล้ววิ่งปัดปัดปัด
เด็กนี้
พยายามเลี้ยงยาไว้เรื่อยๆจะได้เก็บเก็บ ธรรมดาเราไปเรื่อยอันนี้วิ่งกันติดติดติด โอ้ หลายหลายแสน อยากจะทำให้มันดีแหละคุณน่ะสิ นี่ก็หลายตังค์ นี่ก็หลายตังค์
แว้นแว้น แว้นครับ ฮะ เหี้ยเลย โอ้โห ยี่สกปะวะ ฮะ
ดูเซียน
ปลาแรงดีเนาะ
พอมีตังค่าชั่วโมงแล้วเอาไอ้โน่นเอาไอ้นี่ขุดเรื่อย เฮ้ย ไป
มาแล้วจ้า มาที่ที มาอีกหนึ่งครับ มาอีกหนึ่ง มาครับ เบามากปลา โอ้โห ยกขนาดนี้ เห็นไหมครับ การผีไม่ไหม้ เราเล่นเราเล่นครับ ว่างๆ ทำไปเรื่อย เกี่ยวไปเลยครับ กุ้งเยอะ บีหัวหน่อย บีหัวหน่อย หุ้มเหยื่อ ประมาณนี้ครับ โหเล็มกินเบามาก กินข้าวเช้ากันครับ เดี๋ยวไปลุยกันต่อ ปลากินเบามากวันนี้
ไปตักข้าวเพิ่มไหมครับ เอาน้ำอ้าวเมื่อกี้มาแล้ว เอายัง เอา น้ำเลยไปแล้ว
ฮะ โห ติดลม นะครับ ระยะห้าสี่ อ้วนนะครับ
เป็นตัวเลย
มันแว้น ประมาณสองชั่วโมงครับ เดี๋ยวก็จะกลับแล้วครับ มีธุระด่วน ฝนก็ตก ก็รีบจั่วปลาซะหน่อย เฮ้อ ครับ ทำไงได้ครับ ห้ามอะไรห้ามได้ ห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามไม่ได้ครับผม
เจ็บตรงไหนวะ
กินเหรอ ไปยาวๆเลยลูก
ก็สามหาสี่หาแล้ว
นี่ครับ กาวแต้มครับ พอได้ทอดครับผม ไฟก็ กำลังทอดนะครับ ได้มาทั้งหมดเก้าตัวนะครับ ขอบคุณนะนะครับที่อยู่ดูจนจบนะครับผม ก็วันนี้มีเวลาครึ่งวันครับ ก็ ชมคลิปกันไปประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอชมกันต่อ อี พี หน้าครับ ลุย